SOMI brace เป็นอุปกรณ์พยุงกระดูกสันหลังระดับคอ ใช้เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของคอในทิศทางก้ม เงย เอียง และหันลำคอ ประกอบด้วยสี่ส่วน โครงคล้องไหล่บริเวณหน้าอก แกนเหล็กพยุงท้ายทอย โครงพยุงคาง และสายรัด ระยะเวลาในการใส่อุปกรณ์ ใส่เมื่อผู้ป่วยต้องการลุก นั่ง ยืน เดิน ไม่ควรใส่เวลานอน เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ วิธีใส่อุปกรณ์ ให้ใส่ขณะที่ผู้ป่วยนอนหงาย จากนั้นสวมโครงคล้องไหล่บริเวณหน้าอก โดยให้อยู่ต่ำกว่ากระดูกไหปลาร้า และปรับให้กระชับ หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัว และสอดสายรัดไขว้กันไปบริเวณด้านหลังทั้งสองเส้น และเกี่ยวตัวล็อกกับโครงคล้องไหล่ ปรับสายรัดให้กระชับ สอดแกนเหล็กพยุงท้ายทอยเข้าบริเวณใต้ลำคอ จากนั้นสอดแกนเหล็กให้เข้ากับร่องของโครงบริเวณหน้าอก เลื่อนตัวล็อกให้เข้าที่ และปรับตัวล็อกให้แน่น สวมโครงพยุงบริเวณคาง ปรับให้พอดีกับผู้ป่วย และล็อกโครงพยุงคางให้เข้ากับโครงบริเวณหน้าอก จากนั้นติดสายรัดของแกนเหล็กพยุงท้ายทอยให้เข้ากับโครงพยุงคาง วิธีถอดอุปกรณ์ ให้ถอดอุปกรณ์ในท่านอนหงาย ปลดสายรัดบริเวณโครงพยุงคาง จากนั้นปลดโครงพยุงคางที่โครงบริเวณหน้าอกออก หมุนคลายล็อกแกนเหล็กที่โครงพยุงหน้าอกทั้งสองข้าง สอดแกนเหล็กพยุงท้ายทอยออกทางบริเวณใต้ลำคอ จากนั้นปลดสายรัดบริเวณหน้าอกออกทั้งสองข้าง และนำอุปกรณ์ออก